แบบจำลองการสื่อสารของชแรมม์ลักษณะที่ สี่ แบบจำลองการสื่อสารนี้มีแนวคิดหลักคือ ให้ความสำคัญต่อกระบวนการสื่อสารแบบวงกลม หรือเป็นแบบจำลองเชิงปฏิสัมพันธ์ แบบจำลองเชิงปฏิสัมพันธ์มองว่าการสื่อสารของมนุษย์เกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร และสิ่งสำคัญคือ ทั้งสองฝ่ายสามารถโต้ตอบได้ มีการตอบสนองกัน มีการแสดงปฏิกิริยาตอบกลับในกระบวนการสื่อสาร ผู้ส่งสารจะทำหน้าที่เป็นผู้เข้ารหัสสาร จากนั้นส่งสารออกไปให้ผู้รับสาร เมื่อผู้รับสารรับสารแล้ว เขาจะถอดรหัสสาร จากนั้นก็จะแปลความหมายและตีความสารจนเข้าใจว่า สารที่เขาได้รับนั้นเป็นเรื่องอะไรและควรตอบสนองต่อไปอย่างไร ในขั้นตอนนี้เขาก็จะเริ่มทำหน้าที่เป็นผู้เข้ารหัส หลังจากที่เข้ารหัสแล้ว เขาจะตอบสนองไปยังผู้ส่งสารคนแรก อาจตอบสนองในเชิงลบหรือเชิงบวกก็ได้ เมื่อผู้ส่งสารคนแรกได้รับการตอบสนองแล้ว เขาจะทำหน้าที่เป็นผู้ถอดรหัส